สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูสถานการณ์ ฝนฟ้าอากาศนะคะ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กำลังก่อตัวนะคะ ขี้เมฆกำลังก่อตัวขึ้นมานะคะ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะคะ แต่เมื่อคืนไม่ตกนะจ๊ะ ไม่ตก ย้อนแสงหรือเปล่าเอ่ย เข้าร่มก่อนรู้สึกว่าร้อนละ แดดร้อนเลย แดดร้อนมากเลยนะ แปดโมงกว่าๆเอง แดดร้อนร้อน ร้อนจุงเบยอ่ะ หืม ร้อนมากมอร้อนไม้ อ่ะนกมันลงนานี้แล้ว มีลมอยู่นะคะ มีลมพัดเย็นๆ บรรยากาศสวยๆ น้องหมาเห่า น้องหมาเห่าอีกแล้ว นะคะ แสง น้องหมาเห่าอีกแล้วคุกเกิล คุกเกิลเอ้ย น้องหมาเห่าอยู่อย่างเงี้ยถ่ายวนไปถ่ายวนมานะคะ กูเกิลมีที่นอนแล้วลูก เออ มีที่นอนมีที่นั่งรอแล้ว อ้าว ไม่นอนไม่นั่งแล้วลูก หืม ไม่นอนไม่นั่งแล้วครับ ไปเล่นน้ำไป กูเกิลไปเล่นน้ำไปลูก โอ้จะเดินไปนู่นก็กลัวว่าจะเป็นลมร่างกายช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรง รู้สึกหอบ หอบง่ายเหนื่อยง่ายนะคะ อะไรมันจะสวยปานนี้ อะไรน้ำปุดปุด หืม น้ำปุดปุดมันคืออะไร เต่าหรืองูปลาตัวเล็กๆในนาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ปลาตัวเล็กๆในนาวิ่งกัน มีปู มีปู มีปลา มีกล้วย ตัดทิ้ง เสียดาย เสียดายมากเลย กล้วยตัดทิ้ง ฮะ แม่ไม่ไปหรอกตรงนู้นนะลูก แม่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยครับ เรากลับบ้านกันดีกว่าไหมครับ หืม ถ่ายคลิปนี้เสร็จก็กลับบ้านกันดีกว่าครับ รู้สึกว่าร้อนครับ หืม กูเกิล ตกกระจายนึกว่ากิ้งกือ โอ้ย มันก็ชอบ ไอ้นี่ ให้ปุ๊กเจออยู่เรื่อยเลยกิ้งกือ ขอโทษนะคะ ตกใจ ตกใจปุ๊กจะเสียงดัง นึกว่ากิ้งกือตาย ที่แท้เป็นหญ้านะคะ หญ้ามา เกาะที่ขา ตกใจ ความตกใจของผู้หญิงเนาะ มันก็จะเป็นอะไร วิดวัดวิดวัด ขอโทษขออภัยนะคะ นี่อุปกรณ์หาปลาของพ่อ นี่นะคะ ชาวไร่ชาวนา มันก็มีแค่นี้ หืม มันไม่มีอะไรมากมายชีวิตชาวไร่ชาวนา อยู่แบบพอเพียง เพียงพอ ทำไรเนี่ย กระป๋องกระแป๋ง หืม มีปลาป่ะ ฮะ Google มันมีปลาไหม กระป๋องกระแป๋ง โต๊ะ พั่ว นี่พั่วก็ยังมี รอบดักปลา สุ่มอยู่ไหนไม่รู้ตะข้องอยู่ที่บ้านละมั้ง ใครมา หืม มีอะไรอีก วันนั้นเห็นมีตะข้อง ตะข้องเอามาใส่กบ ไม่ได้เลยกบ ได้แต่ปู แล้วก็ปลาดุกนะคะ แต่คน คนหาจริงๆ อุ๊ย กล้วยหักเสียดาย คนหาจริงๆ ไอ้น้องชายปุ๊ก ลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ เขาหาได้สิบตัวนะคะ กบทุ่งนา แล้วก็มีกบโดนรถทับด้วยนะคะ แบนแต่แต่เลยปุ๊กถ่ายไม่ทัน เขาไม่จอดให้ปุ๊กถ่าย เขาขี่รถไปเลยนะคะ หนูเนี่ยต้องมาตัดไอ้นี่เครือนี้แล้วล่ะ เอาไปทำไอ้นี่ได้ Google หัวปีทอดแป้งชุบแป้งทอด อร่อยกรอบ อร่อยกรอบเหมือนกิน กินไก่เลยจริงๆนะคะ อร่อยเหมือนกินไก่ไก่ทอด บรรยากาศมืดครึ้ม สว่างบ้างมืดบ้างเป็นของธรรมดาแดดหุบแดดออก นะคะ ต่อไปไม่รู้จะได้เห็นภาพแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ทำนาก็อยากทำอยู่นะคะคนทำนานะคะแต่ว่าน้ำ น้ำมันเน่า น้ำมันไม่ดีนะคะ แล้วก็มีแต่น้ำมัน นี่ เครือนี้สวยมากแต่ย้อนแสง มีแต่น้ำมัน ข้าวปลูกไปหว่านไปก็ตายหมดนะคะ ตอนนี้ทางบ้านปุ๊ก มันเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมไปแล้ว เสียดาย เก็บภาพไว้ก่อน ต้องดูอีกปีนี้ก่อนว่าเป็นยังไงน้ำนะคะ น้ำท่า เกิน ฮะ หนูมองทำไมกลัวเหรอ มากับแม่ไม่ต้องกลัวลูก กลัวทำไม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มากับแม่ไม่ต้องกลัวครับ กลัวทำไมไม่ต้องอ้อมตรงนู้นนะมันไกลเดี๋ยวงูเหลือมเอาไปกินนะลูกนะเดี๋ยว แม่บอกว่าไม่ให้ไปเกิน ฟังแม่ไหม มันไม่ยอมฟังเลย มาหาแม่นี่ เดี๋ยวแม่จัดการเองเร็ว เร็วๆลูก ไม่ยอมไปนั่งนู่นเดี๋ยวดูดิกลับบ้านเขาจะมาทางไหนเขา ไปลูกปะกลับบ้านดีกว่า หยุดอยู่ตรงนี้ก่อน ร้อนลมเย็น หยุดอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ ใจหยุดหัวใจแค่ที่เธอ หยุดตรงนี้เพื่อเธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ ใจหยุด หัวใจ ที่เธอครูเกิล ครูเกิลยิ้มเหรอ อะไร อ๋อไม่ฟาด ครูเกิลยิ้มเหรอลูก ครูเกิลยิ้มเหรอ ไม่ฟาดมาแล้วครับไม่ฟาดไม่ฟาดมาแล้วครับ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีจ้า